ก็อันนี้เป็นคลิปที่ 2นะครับ หลังผ่าตัดนะครับ ก็จะมาดูความแตกต่างนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลา 3 เดือนกับอีก 10 กว่าวัน จำไม่ได้แล้วนะครับว่า 3 เดือนกว่านะครับ ว่าตอนนี้ก็ยังคงเกี่ยวยางอยู่ นะครับ เพื่อที่จะยึดไม่ให้คางล่างนะครับ กรามล่างมันยื่นนะครับ แล้วก็ตอนนี้พยายามที่จะหัดออกเสียงให้มันชัดนะครับ ก็ต้องพยายามนะครับ เพื่อให้กล้ามเนื้อเนี่ยมันชินกับกรามที่เราผ่าตัดมานะครับ ไม่งั้นเราจะออกเสียงหรือว่าอะไรแบบเดิมที่เราเคยทำมานะครับ ที่เราเคยเป็นมา อันนี้ก็จะเห็นว่านะครับ มันยุบลงไปเยอะเลยนะครับ ตอนที่เราคลิปที่แล้วนะหน้ายังกลมๆอยู่เลยนะครับ อันนี้ก็ดูเป็น V shape มากขึ้นนะครับ ก็การกินหรือว่าการเคี้ยวอาหารก็ดีขึ้นเยอะนะครับ ก็จะมีความรู้สึกว่ายังเป็นชาๆตรงบริเวณเนี้ยนะครับ ตรงคางอยู่เยอะนะครับ แล้วก็ตรงฟันหน้านะฮะ ก็เริ่มรู้สึกดีขึ้นนะครับ พอเริ่มรู้สึกได้ก็จะมีอาการเจ็บ เจ็บ เจ็บนิดหน่อยนะครับ พอทนได้นะครับ ก็ทำให้การกินไม่มีปัญหาหรือว่าอุปสรรคนะครับ โอเค อันนี้ก็มาอัปเดตให้ดูนะครับ 3 เดือนครึ่งครับ หน้าปกติ ไปละฮะ